สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to เจดนิด Channel นะจ๊ะ วันนี้เราจะกินตำซั่ว โอ้ย หนามหก ตำซั่วปูปลาร้า เผ็ดเผ็ด อยากกินเผ็ดเพราะว่าเมารถ เมื่อกี้ไปลองรถมา เมารถค่ะ อ้วกแตกอ้วกแตนก็เลยแบบว่า อยากจะมากินอะไรแซ่บๆ เผ็ดๆ แก้เมารถ โอ้ น้ำลายไหล ไม่รู้เผ็ดเกินไหม ปวดฟันก็ปวด เคี้ยวไม่ค่อยถนัดเลยท่านผู้ชมเอ้ย ปวดฟัน สะใจ เผ็ดสะใจ เผ็ดมาก ใส่พริกกำมือหนึ่ง ใส่มะละกอนิดเดียว ไม่มีกับอะไรแกล้ม แกล้มแคบหมู หมูหมากาไก่ไม่ได้เอาออกจากตู้เย็น เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะย่างไก่ให้สามีกิน แซ่บคัก ปลาร้าแม่นอม แซ่บแซ่บนัวนัว เมื่อกี้ไปกินอาหารฝรั่งมาแต่มันไม่อยู่ท้อง มันไม่เผ็ดไม่แซ่บเนาะ อาหารฝรั่งกินก็อร่อย แต่กินแล้วมันก็อยากกินอาหารไทยอยู่ดี ไปกินอาหารฝรั่งเสร็จ กลับบ้านก็ต้องมาซัดส้มตำ ซัดอาหารไทย เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็จะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดไป หรือไม่เราก็จะทำน้ำส้มตำไป เราจะทำน้ำส้มตำ ทำเสร็จก็เคี่ยว เคี่ยวให้มันสุก ฆ่าเชื้อโรค มันจะได้เก็บไว้ได้หลายวัน แล้วเราก็ใส่ขวดไป เสร็จแล้วเราก็ไปหาซื้อแตงเอามาสับสับใส่กิน ส่วงเลย ใส่แว่น เดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตา <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มากินด้วยกัน แซ่บคัก เผ็ดแบบนี้แสบตูดไปหมดเลยนะเนี่ย เข้าห้องน้ำทีนึงนั่งไม่ได้ มันร้อนตูด วันนี้รู้มุมกล้องแล้วว่าต้องตั้งยังไง ตั้งโต๊ะกินข้าวมันตั้งไม่ถนัดนะ มันมองไม่เห็นอาหาร ต้องมานั่งไอ้เนี่ย โต๊ะโซฟา สิเบิดบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำหลายคัก แต่บ่มีแว่นตาเนี่ยสิใต้ตาแสบคักเนี่ย คักแน่เนาะ โอ้ ปวดฟัน เคี้ยวไม่ได้เต็มที่ ยำรวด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  เตะเข้าโกแม่ เจ็บแข้ว ไปหาหมอมาเมื่อวาน หมอก็ช่วยอะไรไม่ได้ ต้องไปรักษา รักษาเหงือก ไปหาหมอเมื่อวาน บอกปวดซีกนี้ซีกนี้ มันก็ตรวจให้แค่ซีกเดียว ซีกอื่นมันไม่ตรวจให้ แล้วมันก็เซาะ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  ทำความสะอาดให้ ทำแค่ซีกเดียว 600-700 โครน หมอที่นี่ไปรักษา เขาจะรักษาแค่อย่างๆ บอกปวดตรงนี้มันก็รักษาตรงนี้อย่างเดียว มันไม่ดูตรงอื่น เมื่อคืนวันศุกร์ ปวดจนนอนไม่ได้นอนไม่หลับ ปวดกินยาแก้ปวดก็ไม่หาย สองเม็ดก็ไม่หาย เช้ามา ผัวก็เลยลองเสิร์ชดู ว่าทำยังไงถึงจะหายปวด เขาไปเสิร์ชดู ไปเจอ เอาไอ้นี่มา โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด เอาอะ ต้มไอ้นี่ ต้มชามิ้นท์ ชาใบสะระแหน่ ใส่สองซอง <coughs> ใส่สองซอง แล้วก็ใส่น้ำร้อนไปนิดหนึ่ง แล้วก็เอามากลั้วปาก หายแฮะ หายปวดฟันช่วยได้ แต่มันหายปวดชั่วคราว เราต้องไปรักษา เราต้องไปรักษา ไปรักษาเหงือกฟัน เหมือนเหงือกมันเป็นหลุมเข้าไปข้างใน แล้วมันทำให้แบคทีเรียเข้าไป ทำให้ปวดฟัน จะหมดแล้วจ้า ถ้าไม่มีแคบหมูสงสัยเอาไม่อยู่ เผ็ดมาก ลมออกหู ฝากกด Subscribe ช่องเจ็ดนิดด้วยนะจ๊ะ เจ็ดนิด Channel ช่องนี้จะเป็นแบบว่าการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นันทาวเวอร์สเปซ ถ้าไม่ปวดฟันคงกินอร่อยกว่านี้ กดยังวะเนี่ย อ๋อ กดแล้ว คิดว่ากินจนสิเบิด ใส่พริกตำมากัน ดูสิ แซ่บคักแซ่บแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกนี่นะ ทำอาหารกินเอง ตำส้มตำกินเอง พอไปเมืองไทยอะไรนะ ไปสั่งส้มตำกินรสชาติ ไม่ได้เรื่อง ไม่เหมือนเราตำกินเองเลย ชินกับฝีมือตัวเอง เหลือแต่ถั่วละ เส้นหมด เห็นหลายคนเรียกร้องมา ให้เราทำคลิปกิน เราก็เลยเปิดช่องใหม่อีกช่องหนึ่ง จะได้ทำคลิปกินโชว์ เพราะอีกช่องหนึ่งอะ ถ้ามากินโชว์ มันไม่เข้ากับคอนเซปต์ช่อง ปวด ช่องนั้น ช่องนันทาวเวอร์สเปซ มันเป็นช่องสำหรับช่องเที่ยว เอาไว้ลงคลิปไปเที่ยว ส่วนคลิปกินคลิปอะไรไร้สาระเอามาลงช่องนี้ ช่องเจ็ดนิดชาแนล บักเขือเทศบ่มักกินเด้อ ใส่ไปงั้น ให้มันสวยงาม โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เหน็บกิน นั่งขัดสมาธิ เส้นหมด ใส่เส้นน้อยไปเว้ย แซ่บก็หยุดไม่ได้ กินน้ำมันกับแคบหมู ขี้แตกขี้แตนนะงานเนี้ย เผ็ด กินองุ่น พอละ เดี๋ยวจะเอาไว้เล็มตอนเย็นกับไก่ย่าง จะย่างไก่ให้สามีกินแล้วก็จะกิน เอามาจ้ำจิ้มกับน้ำจิ้มส้มตำ ว้าย เผ็ด ลมออกหู ไปแล้ว ไปแล้ว เผ็ดคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่วงเลย หายเมารถเลย บ่เคยนั่งรถคันใหญ่ นั่งแล้ววิน รถคันมันใหญ่อะ เรานั่ง แล้วมันเหมือนเรานั่งแล้วตัวเราลอยๆ ลอยๆ อย่างเงี้ย เวลาเขาขับ เมาด้วย ปกติรถของตัวเองมันคันเล็กๆ เนาะ คันเตี้ยๆ นั่งอยู่เงี้ย มันก็ไม่เมารถ อันนี้นั่งแบบ มันตัวจะลอยอยู่เงี้ย เออ เมารถเลย สามีละปวดหัว ซื้อรถใหม่มา <laughs> อีเมียนั่งไม่ได้ อีเมียเมารถ วันที่ไปลองเราก็เมารถเนี่ย เราก็เมานะ แต่เราคิดว่านอนไม่พอ ที่ไหนได้วันนี้ไปนั่งอีก เมาอีก หวังว่าต่อไปมันคงจะไม่เมา เมาแล้วแย่เลย เพราะว่าเวลาไปเที่ยวไหนไปอะไรก็ต้องเอารถคันนี้ขับไป สงสัยต้องพกยาเมารถตลอด โอ้ย เผ็ด พวงเดียวกันแต่ทำไมมันหวานไม่เท่ากันวะ ลมออกหูวืบ วืบ วืบ คอยดูนะ เวลาเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเสร็จมานั่งโซฟา มันร้อนวืบ วืบที่ก้น เผ็ด กินเผ็ดหลาย แสบทั้งปาก แสบทั้งตูด ค่อยชั่วละ เผ็ดจนปากดำปื๋อเลย เหมือนลูกยาวๆ มันจะหวานกว่า ลูกยาวหวาน ลูกกลมไม่หวาน กล่องละ 10 โครน 50 บาท บ้านเรายังแพงกว่านี้อีก บ้านเราเดี๋ยวนี้อะไรก็แพงๆ เด้อ กล่องละ 10 โครน องุ่น 50 บาทบ้านเรา โอ้ย แสบ ปวดฟันก็ปวด กินเสร็จต้องไปต้มชา บ้วนปาก ฆ่าเชื้อแล้วก็แก้ปวด ช่วยได้จริงๆ นะ ใครปวดฟันนะ ชงชา ชาใบสะระแหน่ ชามิ้นท์ ใส่สักสองซอง ใส่น้ำนิดเดียว เอาแบบเข้มๆ แปรงฟันก่อน แล้วก็เอามาบ้วนปาก กลั้วปากไว้สัก 5 นาที หายปวดฟันทันที ลูกนี้หวาน พวงเดียวกันแต่หวานไม่ทุกลูก อันนี้น่าจะหวาน อันนี้หวาน อันนี้ท่าทางจะไม่หวาน เก็บไว้ให้ผัวกินอันไม่หวาน ของตัวเองกินอันหวานๆ <coughs> ลูกนี้ก็ท่าทางจะหวาน โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ทุกคนที่เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยมาทักทายกับนานานะคะ เดี๋ยววันไหนนานาว่าง นานาจะตอบคอมเมนต์ แล้วก็จะไปเยี่ยมทุกๆ คนถึงที่บ้านนะคะ อาจจะช้านิดนึง แต่ก็จะไปทักทายทุกคนเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่านานาจะไม่เข้าไปทักทายกลับนะคะ แต่ว่านานาน่ะ ปกติแล้วอ่ะนานาทำงาน แต่วันนี้วันหยุดก็เลยได้ทำคลิป ปกตินานาทำงานตี 1 ถึงบ่ายโมง บางวันก็ 4 โมงเย็น ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไปอ่านคอมเมนต์ หรือไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไปดูคลิปของเพื่อนๆ เท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามแบบว่าถ้าช่วงไหนว่างก็จะพยายามเข้าไป แล้วก็จะไปดูช่องของเพื่อนๆ จะไปทักทายนะคะ ไปเยี่ยมชมว่า เออ เพื่อนๆ ทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่ได้กำลังใจจากทุกคนเราก็ไม่ได้มาถึงทุกวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากๆ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ให้นานาด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่านานาโพสต์คลิปใหม่ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วนานาจะได้กลับไปเยี่ยมทุกคนตามคอมเมนต์นั้น <coughs> จะไปเยี่ยมถึงบ้านเลยค่ะ นั่นแหละ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันและเป็นเพื่อนกันนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ